สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะต่ายก็จะชวนมาทำเมนูไข่ตุ๋นนะคะ เป็นไข่ตุ๋นเนื้อนุ่มๆนะคะ แล้วก็แบบว่าเนียนๆเหมือนไข่ตุ๋นญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีความนุ่มลื่นนะคะ เหมือนเนื้อพุดดิ้งอะ เติมอีกหนึ่งฟองนะคะ เอาสามดีกว่า ต่ายใช้ไข่ไก่นะคะสามฟอง เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่นมโฟร์โมสนะคะรสจืดนะคะ ก็ใส่ทั้งกล่องเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไข่มากรองหนึ่งรอบนะคะ เพื่อกรองพวก วุ้นนะคะ ลิ่มไข่ที่มันไม่เนียนนะคะ กรองออกไป เพราะว่าตัว ไข่ตุ๋นเราก็จะเนียนขึ้น เนี่ยค่ะ มันก็จะมีแบบเศษไข่ขาวไข่แดงนะคะ ติดอยู่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ เราก็คนนะคะ ให้เกลือละลายนะคะ แล้วเราก็ลองชิมรสดูนะคะว่า มีรสชาติแบบเค็มพอหรือยัง แครอทนะคะ หั่นเต๋าแบบเล็กๆเลยนะคะ ลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ต้นต้นหอมซอยนะคะ หั่นแบบเล็กๆเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยปูอัดนะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาที่ไข่ตุ๋นสุกเดี๋ยวค่อยมาใส่อีกที เอาไข่นะคะ ลงมาตุ๋นกันเลย เราก็เอาฝาปิดเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันน้ำนะคะ หยดใส่ข้างหน้าไข่ตุ๋นนะคะ แล้วก็ปิดฝาเอาไว้ค่ะ ใช้น้ำเดือดไฟแรงนะคะ พอเราเอาไข่ลงไปตุ๋นเนี่ย เราก็เบาไฟลงนะคะ ให้เป็นไฟอ่อนๆ แล้วก็ค่อยๆตุ๋นไปนะคะ จนไข่นะคะ สุกดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็นึ่งผ่านมาเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ นี่เราก็จะได้ไข่ตุ๋นแบบนี้นะ ตอนนี้นะคะ เราก็ใส่ปูอัดลงไปเลย นี่นะคะ ไข่ตุ๋นนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นของเรานะคะ ก็จะมีความแบบเนื้อเนียนๆเด้งๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คเนื้อกันเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ เนื้อข้างในนะคะ ก็จะสุกทั่วดีด้วยนะคะ ก็โดยรวมแล้วเราก็ใช้เวลานึ่งนะคะ ยี่สิบ นาที อันนี้ก็เป็นสูตรไข่ตุ๋นที่ นุ่มมากๆเลย